เอายายแดนซ์หน่อย เราเบิกบานเหลือเกินเพลิดเพลินยายลาน
ไม่มีเงินและการนั่งนอนเรื่อยไป
ไม่มีเงินและทองไม่ต้องกลัวหาย
มีแต่วัวและควายยายไปรักมา
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ วันนี้ครูการจะมาพบกับนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ นักเรียนเพิ่งขึ้นชั้นมาจากชั้นป สาม แต่ในช่วงนี้วันเปิดเทอมวันแรก เราพบกันโดยการเรียนออนไลน์ในช่อง YouTube ของครูการไปก่อนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้แรกที่นักเรียนจะได้เรียนนะคะ ชื่อหน่วยว่าสิ่งมีชีวิต วันนี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักสิ่งมีชีวิตชนิดแรก นั่นก็คือพืช อยากรู้ไหมคะว่าพืชเนี่ยมันมีโครงสร้างรูปร่างหน้าตาแบบไหน อะไรที่จัดเป็นพืชบ้าง นักเรียนรู้จักพืชไหมคะ ครูคาดว่านักเรียนน่าจะรู้จักนะคะ แต่ก่อนอื่นไปทำความเข้าใจกันก่อนว่า นักเรียนอยู่ชั้นป สี่ นักเรียนจะต้องอธิบายให้ได้ว่า หน้าที่ของราก ลำต้น ใบ ดอก ของพืชแต่ละชนิด มีหน้าที่ มีลักษณะ และมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างไร อย่าเพิ่งง่วงนะคะ นอกจากในช่อง YouTube ของครูการแล้ว นักเรียนสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก YouTube แหล่งอื่นๆได้อีกนะคะ ขอให้นักเรียนอย่าหยุดการเรียนรู้ค่ะ นักเรียนจะต้องพร้อมเป็นคนที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเรียนในรูปแบบใดก็ตาม นักเรียนเห็นไหมคะ ในภาพนี้เป็นต้นมะเขือเทศ เห็นไหมคะ ลูกสีแดงๆ ผลสีแดงๆนี้ก็คือผลของมะเขือเทศ ที่นักเรียนรับประทานบำรุงผิว หรือที่เราจะคุ้นตาบ่อยๆ ก็คือใส่ในส้มตำ ใส่ในข้าวผัดต่างๆ เพื่อเพิ่มความสวยงาม เนื่องจากผลสุกของมันจะมีสีแดงสวยงามค่ะ นักเรียนลองบอกครูสิคะว่าในต้นมะเขือเทศที่นักเรียนเห็นนี้ มีอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้าง จุดเด่นอันแรกเลยก็คือส่วนที่เป็นสีเขียว มีเยอะที่สุดนั่นก็คือส่วนของใบค่ะ ถัดมาส่วนที่สองคือส่วนที่เรียกว่าลำต้น และส่วนสุดท้ายส่วนนี้นักเรียนจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะมันจะฝังลงอยู่ใต้ดิน ส่วนนี้ก็คือส่วนของรากนั่นเองค่ะ นักเรียนลองอ่านคร่าวๆสิคะ ว่าใบ ลำต้น และราก มันทำหน้าที่อะไร ทำไมพืชจึงมีส่วนประกอบแบบนี้ ทีนี้เรามาดูต้นมะเขือกันบ้างค่ะ เมื่อกี้มะเขือเทศมีผลสีแดง อันนี้มะเขือธรรมดาที่มีผลสีเขียวๆนะคะ ที่เรานำดอกมันมาในกิจกรรมวันไหว้ครูค่ะ เรามาสังเกตทีละส่วนเลยนะคะ ว่าต้นมะเขือที่ครูการนำมาให้มีอะไรบ้าง อันแรกเลยค่ะ คือส่วนของ ใบ ส่วนที่สองคือส่วนของผล ส่วนที่สามคือส่วนของดอก ส่วนที่สี่ลำต้น และส่วนสุดท้ายคือราก เก่งมากเลยค่ะนักเรียน นักเรียนเก่งสุดๆไปเลย ที่สามารถบอกได้ว่า ในต้นมะเขือเทศเนี้ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เห็นไหมล่ะคะ วิทยาศาสตร์ชั้นป สี่ มันไม่ได้ยากเลยนะคะ เริ่มอยากเรียนรู้กันต่อหรือยัง ไปต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างของพืชและหน้าที่ของพืช ครูการจะพาไปดูในส่วนของโครงสร้างแรกกันเลย โครงสร้างแรกที่นักเรียนเห็นในภาพก็คือส่วนของราก รากคืออวัยวะที่เป็นส่วนประกอบของพืชที่ไม่มีคลอโรฟิลล์ ไม่มีข้อ ปล้อง ตา และใบ รากจะเจริญเติบโตตามแรงดึงดูดของโลกลงสู่ ดิน มีขนาดความยาวแตกต่างกัน รากของพืชมีหลายชนิด ในภาพที่ครูนำมาให้ดูคือส่วนของรากแก้ว รากแขนง รากขนอ่อน หรือรากฝอยนั่นเอง ต่อมาส่วนประกอบของพืชและหน้าที่ของพืชส่วนที่สองก็คือส่วนของลำต้นค่ะ ลำต้นจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องสำคัญสำคัญอยู่สามส่วน นั่นก็คือเป็นแกนช่วยพยุงอวัยวะต่างๆ ได้แก่กิ่ง ใบ ดอก ผล และเมล็ด ช่วยให้ใบกางออกรับแสงเพื่อประโยชน์ในการสร้างอาหาร โดยการสร้างอาหารของพืชเราเรียกว่าการสังเคราะห์ด้วยแสง หน้าที่ของลำต้นส่วนที่สองก็คือเป็นทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุที่รากดูดขึ้นมาส่งต่อไปยังใบและส่วนต่างๆของพืช ในข้อนี้ทำหน้าที่คล้ายกับเวลาที่เราใช้หลอดดูดน้ำหวานเลยล่ะค่ะ หน้าที่ข้อที่สามของลำต้นก็คือ เป็นทางลำเลียงอาหารที่ใบสร้างขึ้นส่งผ่านลำต้นไปยังรากและส่วนอื่นๆ เห็นไหมล่ะคะว่าใบมีห้องครัวเฉพาะของตัวเอง นั่นก็คือส่วนของที่ใบ และก็มีทางลำเลียงอาหารเป็นเหมือนพนักงานเสิร์ฟ ก็คือส่วนของลำต้น ต่อมาโครงสร้างและหน้าที่ถัดมาก็คือส่วนของ ใบค่ะ นักเรียนเห็นลักษณะของใบในภาพไหมคะ ใบพืชก็คือจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับชนิดของพืชแต่ละชนิดด้วย ลักษณะของใบต่างๆที่ครูนำมาให้ดู ก็จะประกอบไปด้วยใบที่มีลักษณะเป็นรูปใบรี รูปใบกลม รูปใบหยัก รูปใบเป็นเส้น และรูปใบสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เห็นไหมล่ะคะ โลกใบนี้ พืชยังมีลักษณะใบ ราก และลักษณะของลำต้นแตกต่างกันไป น่าสนใจไหมล่ะคะเด็กๆ อย่างที่ครูบอกนะคะว่าหน้าที่สำคัญสำคัญของใบก็คือทำหน้าที่เป็นห้องครัว ในการสร้างอาหาร คายน้ำ และหายใจ มนุษย์ใช้จมูก แต่ใบฉลาด พืชฉลาดกว่า ใช้ใบในการหายใจ ต่อมาโครงสร้างและหน้าที่ต่อไปก็คือ นักเรียนเดาสิคะในภาพนี้คือภาพของอะไร มันจะมีส่วนของว่านกราบหอยแครง หม้อข้าวหม้อแกงลิง ดอกฟักทอง ดอกชบา ส่วนต่างๆที่นักเรียนได้เห็นในภาพนี้ก็คือส่วนของดอก โดยส่วนที่จัดเป็นดอกจะมีลักษณะเด่นชัดก็คือจะมีสีสันสวยงามมากกว่าส่วนอื่นๆ มีองค์ประกอบที่เป็นสีเหลือง สีชมพู สีแดง สีส้ม หลากหลายเชียวละค่ะ แต่โครงสร้างของดอกจะต้องมีส่วนประกอบสำคัญสำคัญหลักๆอยู่สี่ส่วน คือกีบเลี้ยง คือส่วนที่เป็นสีเขียวๆ กีบดอก คือส่วนที่เป็นสีสวยสดงดงามเพื่อใช้ในการล่อแมลงให้มาผสมเกสร เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย เพื่อทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ โครงสร้างส่วนถัดมาก็คือส่วนของผล นักเรียนเห็นผลอะไรบ้างคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ในภาพนี้ประกอบไปด้วยผลมะละกอสุก องุ่น ทับทิม แล้วก็มะปราง ส่วนของผลก็คือส่วนที่เป็นส่วนประกอบที่เจริญมาจากรังไข่ เมื่อได้รับการปฏิสนธิแล้ว โดยผลจะประกอบไปด้วยสามส่วนได้แก่เปลือก เนื้อ และเมล็ด ด้านในของผลจะมีเมล็ดเจริญออกมาจากออวุล ซึ่งส่วนนี้จะใช้ในการขยายพันธุ์ต่อไป เหนื่อยหรือยัง มาลองฝึกทำใบงานกันดีกว่า ในสัปดาห์นี้นะคะ ครูการจะให้นักเรียนทำใบงานทั้งหมด สองใบเพียงเท่านั้นเองค่ะ ใบแรก นักเรียนลองใส่สิคะ ว่าโครงสร้างภายนอกของพืชดอกในภาพนี้มีอะไรบ้าง ครูการเว้นให้นักเรียนใส่ทั้งหมด ห้า ส่วน ถ้านักเรียนเขียนไม่ถูก หรือนักเรียนจำไม่ได้ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้าที่ครูการชี้ส่วนประกอบต่างๆให้ดูแล้วนะคะ ทำให้ถูกนะคะ ครูการให้เวลาในการทำ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เห็นไหม ไม่ยากเลย
อย่าไปแอบไปทำอะไรที่มันไม่ดี เดี๋ยวเขาจะทนเธอไม่ไหว และไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะเป็นหรือตาย จะไม่ไปวุ่นวายกับเธอให้เขาต้องเคืองใจ คบกันตามสบายไม่ต้องกังวลเรื่องใด เพราะฉันยินดีที่เธอทิ้งกัน ไม่มีมันก็ไม่ตายอยู่คนเดียวมันก็
เอาละค่ะ คงจะทำไปได้พอสมควรแล้วนะคะ เสร็จไหมเอ่ย ห้าส่วน ครูการหวังว่าคงจะทำได้นะคะ ไปดูส่วนต่อไปนะคะ ก็คือใบงานใบที่สอง อยู่ในใบเดียวกันแต่เป็นข้อที่สอง ในส่วนที่ข้อที่เป็นข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนจับคู่โยงเส้นโครงสร้างและหน้าที่ของพืชให้ถูกต้อง ครูมีโครงสร้างของพืชอยู่ห้าข้อ คือราก ลำต้น ใบ ดอก และข้อสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือผล ให้นักเรียนโยงเส้นจากจุดกลมๆ ท้ายข้อความของคำว่าราก ไปหาหน้าที่ของราก โยงจากส่วนของลำต้น ไปหาหน้าที่ของลำต้นที่อยู่ทางฝั่งขวามือ ใบก็โยงไปหาหน้าที่ของใบที่อยู่ทางฝั่งขวามือ ดอกก็โยงไปหาหน้าที่ของดอกที่อยู่ทางฝั่งขวามือ และสุดท้ายผลก็โยงไปหาหน้าที่ของผลที่อยู่ทางฝั่งขวามือนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะมาสู่ส่วนที่สองแล้วนะคะ ส่วนที่สองที่นักเรียนจะพูดถึงก็คือ ส่วนของดอก ส่วนประกอบของดอกไม้ นักเรียนลองดูในภาพสิคะ นักเรียนเห็นดอกอะไรบ้างเอ่ย อันแรกนะคะ ดอกกุหลาบ ดอกชบา กล้วยไม้ และสุดท้ายคือดอกมะม่วงค่ะ ส่วนประกอบและหน้าที่ของดอก ก็คือโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ สี่ส่วน ได้แก่กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมีย โดยส่วนประกอบทั้งสี่นี้จะอยู่บนฐานรองดอก ซึ่งอยู่ปลายสุดของก้านชูดอกนั่นเองค่ะ เรามาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่านะคะ ในภาพนักเรียนจำให้ดีนะคะ ครูจะให้หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสี่ไว้ โดยส่วนของหมายเลขหนึ่งก็คือส่วนของกลีบเลี้ยง หมายเลขสองคือกลีบดอก ที่เป็นสีแดงๆนะคะ หมายเลขสามคือเกสรผู้ และหมายเลขสี่คือเกสรเมีย คำถามของครูการข้อแรกที่จะมาเล่นเกมกันก็คือ ชั้นนอกสุด ส่วนใหญ่มีสีเขียว ทำหน้าที่ปกป้องดอกตูม นักเรียนเดาสิคะว่าคือหมายเลขใด หมายเลขใดนะ หมายเลขใดนะ คิดออกไหม เก่งมากเลยค่ะ หมายเลขหนึ่งนั่นเอง คือส่วนที่เรียกว่ากีบเลี้ยง ส่วนนี้จะทำหน้าที่ปกป้องดอกตูมนะคะ ไปข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะ ข้อที่สองนะคะ คือส่วนของดอกหมายเลขใดที่มีสีสันสวยงาม ช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร เมื่อกี้นี้หมายเลขหนึ่งไปแล้ว ตอนนี้เหลือหมายเลขสอง สาม และสี่
ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะ
เอาละถูกต้องเลยค่ะ ส่วนที่มีสีสันสวยงามช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร นั่นก็คือส่วนของกลีบดอก หมายเลขสองนั่นเอง ต่อมา ส่วนใด ที่ช่วยในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ไม่ยากแล้วใช่ไหมล่ะคะ เหลือหมายเลขสามกับหมายเลขสี่คำตอบก็คือหมายเลขสาม ส่วนนี้เรียกว่าอะไรคะนักเรียน ส่วนนี้เรียกว่าเกสรผู้ หรือเกสรเพศผู้นั่นเอง ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ของดอกไม้นะ ต่อมาข้อสุดท้าย ส่วนประกอบใดทำให้เกิดการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ แน่นอน จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นั่นก็คือหมายเลขสี่ เกสรเมีย หรือเกสรเอก โดยภายหลังที่พืชหรือดอกไม้เกิดการปฏิสนธิแล้ว จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของดอกจากส่วนต่างๆทั้งสี่ส่วน นั่นก็คือส่วนของกลีบเลี้ยงก็จะกลายเป็นขั้วของผล กลีบดอกก็จะค่อยๆแห้งเหี่ยวหลุดร่วงไปส่วนที่อยู่ในสุดก็คือเกสรเมีย ก็จะกลายไปเป็นผล และส่วนที่อยู่ในเกสรเมียที่เราเรียกว่าออวุ้น ก็จะกลายไปเป็นเมล็ดเพื่อช่วยในการขยายพันธุ์ นักเรียนยังไม่ต้องเครียดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนซ้ำเมื่อเราเปิดเทอมเจอกันแบบปกติอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิด Make it Make it happen, make it happen, yeah. Hey baby มองกันจริงเด้
เอาละค่ะ ใบงานใบสุดท้ายแล้วนะคะ ให้นักเรียนใส่ส่วนประกอบของดอก พร้อมระบายสีให้สวยงาม สัปดาห์นี้ครูการมีใบงานมาให้พวกเราลองทำฝึกฝีมือ เขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยต่อการก่อนการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ของจริง หวังว่านักเรียนคงจะมีความสุขต่อการดูและทำใบงาน ตั้งใจเรียนกันนะคะเด็กๆ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ห้องของครูการด้วยนะคะ ช่อง YouTube ในช่องนี้นักเรียนติดตามไว้เพื่อจะได้ดูคลิปอัปเดตสำหรับสัปดาห์นี้
บางเรื่องก็ไม่ชอบ wanna show it.
ครูการคงต้องลาไปก่อนนะคะ ตั้งใจเรียน ตั้งใจทบทวน ถ้าดูไม่ทัน ก็ย้อนกลับไปดูใหม่ตั้งแต่ต้น คลิปนี้ความยาวประมาณ สิบเก้า นาที เพราะนั้นนักเรียนสามารถเรียนซ้ำได้นะคะ ในชั้นป สี่ นักเรียนจะเข้าเรียนในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ ในวันจันทร์ สอง ชั่วโมง และวันอังคารอีก หนึ่ง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงนี้ครูการมีใบงานมาให้ลูกๆป สี่ ทำสองใบ ทำให้ถูกนะคะ ตั้งใจให้ดี เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เจอกันเปิดเทอมค่ะเด็กๆ